สวัสดีครับ ผมชื่อตุมินครับ ชื่อเล่นชื่อเท ก็ จะจบแล้วก็ อนาคตก็
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆครับ
อนาคตก็ ทำให้ดีที่สุดครับ มืออยู่ที่มือเราว่าเราจะทำอะไร
ผมชื่อบดินทร์ พาเพชรอุดมนะครับทำงานอยู่ CNC นะครับ อยู่ปวส 2/1ทอนะครับ
จะฝากอะไรถึงเพื่อนๆครับ
ผมจะฝากถึงเพื่อนคือ กลับมาโรงเรียนบ่อยๆบ้างนะครับ ผมคิดถึงครับ ครับผมครับ
ผมณัฐพงศ์ หงสวงศ์ครับ ที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆก่อนจบก็คือ อยากให้พวกเราทอ กลับ มา เยี่ยมโรงเรียนทุกครั้ง เพราะพวกเราคือใส่เลือดพ่อประกอบเดียวกันครับ
สวัสดีครับผมธีรศักดิ์ยงเซ็งครับชื่อเล่นนันครับ
นี่จะจบแล้วอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆครับ
ก็ จบแล้วไปอยู่ที่อื่นก็อย่าลืมเพื่อนๆนะครับกลับมาช่วยรุ่นน้องเลยครับ
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับผมชื่อธนากรสำราญนะครับ พวกเราจะจบกันแล้วก็อย่าลืม วันดีๆของเรา อย่าลืมกันและกันนะครับขอบคุณครับ
เลย
ผมนพดลศิริวหารครับ
ครับจบแล้วจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆครับผม
ก็ขอให้เพื่อนไปดีครับ ผมครับ
ครับ ผมสมชาย ครับผม
จะจบแล้วจะฝากอะไรถึงเพื่อนครับผม
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ผมครับ
สวัสดีครับวิทย์นะครับ
สวัสดีครับพรนะครับ
สวัสดีครับนัทครับ
พวกเราก็อยู่ทอมา2 ปีแล้วนะครับ ก็ รู้สึกดีใจครับ ก็ ดีใจมากที่ได้มาเรียนดอนใช่ไหมเพื่อน ก็พวกเราขอกดไลค์ให้แล้วกันนะ
แล้ว เนี่ย
ขอให้เพื่อนโชคดีครับ
เนี่ย
ก็ ที่ผมมาเรียนดอน2 ปีหรืออาจจะ3 ปีก็ไม่รู้นะครับ คือผมอยากจะบอกว่าผมดีใจที่ได้เรียนเทคนิคอุตสาหกรรมครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ผมณัฐพลรุ่งเรืองนะครับ เพื่อนๆเรียกกันโบ้ครับ ชื่อเล่นจริงๆชื่อนัท
คือเนี่ย
จะฝาก
ครับผมจะฝากอะไรถึงเพื่อนครับผม
อยากให้เพื่อนๆมา ร่วมงานกับโรงเรียน กันบ่อยๆนะครับ
โอเคครับขอบคุณ
นี่มา
เป็นไง
5 ปี ก็ มีความสุขดี แต่ก็ รู้สึกเสียใจนิด อีกไม่กี่เดือนจะจบแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากไม่รู้จะฝากอะไรก็ อยู่ที่นี่ก็ มีความสุขดีก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนที่ผมมีความสุขในวันนี้กับดอนบอสโกครับ
ขอบคุณ
ไลท์ทอไลท์ดอนบอสโก
ครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ความรู้สึกที่เรียนทอมา2 ปีก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์ทั่วไปก็ มันก็ รู้สึกดีนะครับ มีเพื่อนมีอะไรเป็นกันเอง ก็บรรยากาศในการเรียนในการทำงานก็ ปกติครับ สนุกสนานกันเฮฮาก็ ท้ายนี้ก็ขอฝากน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับ ก็ สู้ๆกันหน่อย เราก็
ผมว่า มีความสุข ได้เห็น ช่างผม มีความสามัคคีกัน ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง ผมก็อยากฝากถึงน้องๆให้มีความรัก และมีความสามัคคี กันไปตลอดทุกรุ่นครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัชวาลชูฉันนะครับทอรุ่น 18 ความรู้สึกที่จะบอกกับเพื่อนๆคือ ผมรักพวกเขาทุกคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมจตุพรป่านรอดครับ ผมเรียนอยู่ทอห้อง2/1ครับ ผมเรียนที่นี่มาตั้งแต่ปวชครับปวชผมเรียนสาขาช่างกลครับ ผมมีความประทับใจที่นี่มาตั้งแต่ปวชแล้ว และจนกระทั่งปวสผมก็ยิ่งมีความประทับใจกับทอมากเพราะทอเป็น ที่ที่ให้ความรู้ผมให้อาชีพผมแล้วก็ ให้ผมรู้ว่าความมีเพื่อนมีความสัมพันธ์นี่ มันมีค่าขนาดไหนนะครับขอบคุณ
คนตั้งรายโกครับ ผมรู้สึก มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเรียนที่นี่ แล้วก็ได้เจอบรรยากาศใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ได้รู้จักนิสัย ของคน หมู่มาก และผมมีความสุขอย่างยิ่ง ที่เพื่อนช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ทิ้งกัน ในยามทุกข์หรือยามสุข แล้วก็ผมจะจดจำวันเวลาเหล่านี้ ไปตลอดไปครับ
เรื่องก็คือ งานสายใย งานรับน้อง งานเลี้ยงรุ่น ของเรียนก็ อยากให้ทุกคนมาพร้อมกัน แล้วก็ แสดงความรักที่เรามีต่อทอในแง่ดีๆ ในด้านดีๆบ้าง ไม่ใช่ว่าไปตีรันฟันแทงนะไม่ใช่เราโตแล้ว เราไม่ใช่เด็ก ก็ อย่างที่เพลงเขาว่าไว้ว่าเสื้อช็อปสีเดียวกลมเกลียวกันไว้ อย่าให้แยกแตกไปเป็นหลายลำธารครับ โอเค
จบนะครับ ผมก็ยินดีด้วยที่การจบการศึกษานี้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตที่ จะเรียนไม่จบนะครับ ขอให้ทุกคนผ่านครับ
ครับผมทัศพลจุลงนะครับ ผมมาอยู่ที่นี่ ผมมีความสุขมาก ผมรักโรงเรียน เพราะโรงเรียนให้อะไรผมมากมาย
มีนะขอบคุณโรงเรียนด้วยครับ ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและอาจารย์ที่รักทุกคนครับ ขอให้มีความสุขและโชคดีกันทุกคนครับขอบคุณครับ
เรียนมาเนี่ยก็รู้สึกว่าผูกพันกับโรงเรียนนี้ เรียนมา5 ปีเพื่อนรู้จักเพื่อนๆมาหลายคน ก็ไม่มีอะไรมาก แค่จะกลับมาทุกปีในวันงานแค่นี้แหละครับ
ผมก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า ก็ขอให้ไปสอบได้ที่ดีๆนะครับ และเดี๋ยววันงานเลี้ยงรุ่นเรามาเจอกัน
ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆด้วย โอ้โห พูดซะเสียเลย ถ้าจบไปแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ
ก็ขอให้เพื่อนทุกคนอนาคตก้าวไกลและกลับมาใส่ทอทุกคนขอบคุณครับ
ชื่อนภัฒนนภานนท์ชื่อเล่นชื่อแต๊ก ก็ความรู้สึกที่เริ่มเลยนี่ก็รู้สึกดี มีเพื่อนที่ดี มีมาสเตอร์ หลายๆคนหรือว่ามีที่ให้ความปรึกษาได้หลายๆเรื่อง ก็มีความสุขมากครับที่ได้เรียนที่นี่
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมณัฐพลไหมตาชื่อหนู ก็ความรู้สึกที่ได้จบนะครับ ก็มีความสุขดีใกล้จบแล้วสำหรับเพื่อนๆนะก็จบไปก็จะทิ้งกันแล้ว ดูแลเนี่ย เป็นห่วงเสมอ
สวัสดีครับ ผมชัยพัฒน์มีเกษมทอ2/1ก็จะจบแล้วก็ฝากถึงรุ่นน้องๆนะครับ ตั้งใจเรียนให้ดี จะได้จบ โอเคครับ
สวัสดีครับ ผมนักคดีไม้บงครับทอ2/1ครับ ก็มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆ ก็มีความสุขครับที่อยู่ที่นี่ก็อยู่มา5 ปีแล้วก็ ความสุขมากครับ ผูกพันกับที่นี่มาก ก็จบไปก็จะไม่ลืมที่นี่ครับ ก็ฝากถึงรุ่นน้องครับ ตั้งใจเรียนครับ ก็ยังไงก็อยากให้น้องจบทุกคนครับ
สวัสดีครับ ผมชาตรีสุขตรี ครับรู้สึกยังไงกับทอ มันพูดยากเพราะว่าผมคิดว่าผมมา control มันได้ รู้สึกดีครับ ไลท์ทอไลท์ดอนโกว่า
สวัสดีครับ อาจารย์และเพื่อนทุกท่านครับ ผมก็ดีใจนะครับที่ได้เจอเพื่อนๆลูกพ่อบอสโกครับ แล้วก็ เราเป็นชาวทอนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยสอนให้เรานะครับ เพื่อ มีพื้นฐานในการออกไปสู่โลกภายนอกนะครับ ยังไงก็ เจอกันนะครับสวัสดีครับ
ถ้าถามว่าที่นี่คืออะไร ที่นี่คือบ้านของผมครับ ตรง